สวัสดีครับผมแสงตะวันอ่อนน่วมครับเนมครับ
สุดท้ายอ่อนน่วมครับแนบครับ
เราสองคนก็มาจากทีมชิบะรูมนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เราได้เข้าร่วมโครงการนิลมังกรในครั้งนี้นะครับคือโรงแรมชิบะรูมครับเราเป็นโรงแรมที่อาศัยตัวนวัตกรรมเทคโนโลยีในการเข้ามาบริหารจัดการโดยเรามีระบบที่เรียกว่าพนักงานเสมือนจริง
Virtual Reception
แปลว่าตอนนี้ที่โรงแรมเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพนักงานต้อนรับแล้วก็ได้นะครับคือที่มาเลยเนี่ยมันย้อนกลับไปก่อนว่าคือเนมกับแนทครับได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น ย้อนกลับไปตอนที่เราเป็นเยาวชนนะเรารู้สึกอินกับความเป็นญี่ปุ่นมากเลยอ่ะเขาพยายามประยุกต์เทคโนโลยีเพื่อให้มาทำงานแทนมนุษย์ตรงนี้เป็น keyword สำคัญเลยครับที่ทำให้เกิดตัวโรงแรมชิบะรูมภายใต้แนวคิดที่แบบ self-service budget hotel ขึ้นมาเราก็ได้ทำเป็นโครงการและไปขอทุนสนับสนุนขึ้นมาซึ่งทาง AIA เนี่ยก็จะมีทุนในการพัฒนาต่างๆในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยให้เพื่อเอาทุนตรงนี้มาพัฒนาต่อยอดให้น้องฮานะจังได้เกิดขึ้นมาจริงๆนะครับ
ต้องบอกว่าชิบะเนี่ยเป็นสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ไฟแรง เราเห็นว่าเขาเนี่ยมีทีมที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะล้มลุกคลุกคลาน พร้อมที่จะสู้ แล้วก็เราเห็นว่าเขาเนี่ยมี passion ในเรื่องของการทำธุรกิจของเขาในตัวนี้มาก เพราะฉะนั้นรู้สึกได้เลยว่าทีมนี้เนี่ยต้องไปได้ไกลแน่ๆค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอ่ะเราทำโรงแรมมาเสร็จปุ๊บเสร็จแล้วเรามีปัญหาเรื่องคนเนี่ยค่อนข้างเยอะเราก็เลยพยายามหาวิธีเนาะทำยังไงให้เราสบายมากยิ่งขึ้นโดยที่ยังสามารถบริการลูกค้าได้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
เราก็เลยทำระบบตรงนี้ขึ้นมาเกิดเป็นตัวชิบะขึ้นมาครับผม
พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะตัวปัญหาที่เราเจอมันเป็นปัญหาที่เจ้าของโรงแรมทุกๆคนน่ะต้องเคยประสบมาก่อนเราก็พยายามใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้เราก็เลยมองภาพว่าเราอยากที่จะนำตัว solution หรือว่าผลิตภัณฑ์ตรงนี้บริการตรงนี้ไปช่วยไปทำให้เจ้าของโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์หรืออะไรเนี่ยสบายมากขึ้น และเดี๋ยววันนี้ทางนี้กันนะครับอยากจะแนะนำให้รู้จักน้องสาวของเรา ที่จะทำหน้าที่เป็น Virtual Reception หรือว่าพนักงานต้อนรับที่จะคอยให้บริการลูกค้าที่เข้าพักนะครับ และนี่นะครับคือ
ชิบะโฮเทลสาขา
สาขามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเดี๋ยวเราโชว์กิมมิคสักอย่างหนึ่งให้กับท่านผู้ชมได้ดูดีกว่า
เริ่มจากเดี๋ยวเป็นตัวไฟนี้นะครับสวัสดีเลเซอร์ ปิดไฟ นอนหลับสบายเปิดไฟ แสงนวล เปลี่ยนสีได้หลากหลายนะครับมีประมาณ 4 5 6 7 8 คำสั่งด้วยกัน
ก็เป็นกิมมิคที่เราอยากจะเอาใส่เข้ามาเพื่อสร้างประสบการณ์ในการพักที่สนุกสนานเฮฮานะครับมากขึ้นนะครับสำหรับผู้คนที่เข้ามาพักนะครับ เป้าหมายเรามี 2 กลุ่มเนาะ กลุ่ม partner ใครก็ตามที่เป็นเจ้าของโรงแรมอพาร์ตเมนต์แล้วอาจจะยังอยากจะสบายมากขึ้นไม่อยากจะบริหารจัดการให้มันยุ่งยากน้องฮานะชิบะรูมพร้อมจะไปช่วยเหลือพวกพี่ๆนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม คนที่เข้ามาเข้าพักนะอันนี้ก็แน่นอนว่าคนที่เข้าพักจะได้รับการบริการที่มีมาตรฐานนะครับแล้วก็บริการแบบ self-service ได้ความรวดเร็วความสะดวกสบายนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ทางชิบะรูมได้มองอยู่ครับ2กลุ่มครับผม
ที่เลือกมาพักที่นี่ใช่ไหมคะเพราะว่า รู้สึกว่าชอบสถานที่ค่ะมันดูแบบดูสวยดีแล้วก็พอมาถึงใช่ไหมคะเขาก็จะแจ้งว่าตามลำดับเลยค่ะว่าให้ทำอะไรบ้างก็ง่ายมากๆเลยค่ะ
เป้าหมายเนี่ยเราก็ตั้งไว้เลยว่าเราจะ
เป็นม้านิลมังกรตัวที่2ของประเทศไทย
คือมาแข่งแล้วมันก็เต็มที่นะแล้วผมเชื่อว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีมากที่เราจะทำให้ผู้ประกอบการด้านโรงแรมที่พักในประเทศไทยเนี่ยได้รู้ว่าชิบะเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปช่วยตรงไหนเขาได้บ้างนะครับชิบะรูมก็คาดหวังว่าอยากจะให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยที่เป็นโรงแรมที่พักเนี่ยได้มองเห็นตรงนี้นะครับ